อ่ะพร้อมไป เร็วเชิญ เชิญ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  เชิญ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 อ้าว อ่ะไป ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ เออไปเชิญค่ะไปดิไปสิห่วย น่ะอ่ะไม่ต้องรอหรอกป้าเขาไม่มาส่งแล้วเขาทำงาน เออ เอาไปเลยเดินเลย ไม่ต้องเข้าห้องพระเออดีมาก เอาไปเข้าห้องเรา ไปรอเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะเช็ดตรงเช็ดตัวทายาส่งติงแล้วก็นอนได้นะคะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวสี่โมงดิฉันจะเรียกคุณนายไปทานข้าวนะคะ คุณนายก็นอนค่ะ ไม่ต้องทำหน้าขุ่นเคืองเพราะแม่ใส่คอล่าให้อ่ะหลับไปเลยหลับไป เดี๋ยวจะปลุกขึ้นไปกินข้าวตอนนี้นอนก่อนหมดเวลานะคะต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ มาเองหัวกระเซาะกระเซิงเลยหิวแล้วหรอเพิ่งสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเอง หิวแล้ว เหรอ เหรอ โอ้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 ไปไปเอาตัวไหนลงไปเอาตัวไหนลงไปเดี๋ยวถอดคอล่าก่อน ไปเอาตัวไหนลงไปโอ้ย ไปเลย โอ้ยมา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 เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวสิเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะไป เชิญ รีบไปไหนรีบร้อน อ่ะ นั่นนั่นเสียงป้าทำอะไรอีกแล้ว อืม เอาไป ไปเลย ไปเลยเอาชามไปรอตรงหน้าประตูเลยหน้าครัวเลยนะรอข้างหน้านะ เอาไปสิแม่เดินตามมาไปรอ เอาไปรอไปรอเออ ไปสิ นั่งลง กินได้ เดี๋ยวสวัสดีสวยๆสิ เออ ไอติมแตงโมเหลืองค่ะ อืม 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 เอาฟันหน้ากัดดิ เอาฟันหน้าแท้ดิ เออเรียบร้อย อ่ะอีกอันหนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละ อ่ะโอเคไปนะแม่ขึ้นบ้านแล้วนะ อยู่กับป๊าไปนะ